สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง วิธีการยืดอายุความสัมพันธ์ด้วยความไว้ใจ โดยที่เราจะมาดูเรื่องของกลยุทธ์ในการสร้างความสัมพันธ์นะครับ สู่ความผูกพันนะครับ จนลูกค้ามีความไว้วางใจ เราอาจจะหมายถึงกลยุทธ์ สาม กลยุทธ์นี้ เริ่มตั้งแต่การทำ CRM การทำ CEM และ CE หลายๆคนเองอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่า CRM หรือ Customer Relationship Management การสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า โดยที่เป้าหมายของการทำ CRM นะครับ เราต้องการที่จะได้ยอดขายและกำไร ก็เกิดความจงรักภักดีหรือความพึงพอใจลูกค้านะครับ แบบยั่งยืน โดยหลักการในการทำ CRM ก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะได้บริการหรือสินค้าที่สามารถตรงความต้องการส่วนบุคคลของลูกค้าแต่ละราย อาจจะหมายถึงเรื่องของการ customization และก็การทำ personalization ให้กับลูกค้าในแต่ละราย เป้าหมายเราไว้ทำอย่างไรถึงจะให้ลูกค้าสามารถที่จะได้รับสินค้าอย่างตรงคนตรงใจแล้วก็ถูกกาลเทศะหรือตรงเวลา อันนี้คือหลักการในการทำ CRM หลังจากเราทำ CRM แล้วนะเราก็จะก้าวขั้นมาอีกระดับหนึ่งที่เราเรียกว่าการสร้างความประทับใจ หรือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า เราจะใช้หลักการที่เรียกว่า CEM Customer Experience Management การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะจากแบรนด์นี้ไป เขายังอยากจะใช้แบรนด์นี้อยู่ ทำให้มีความรู้สึกว่าเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีจากแบรนด์นี้อยู่แล้ว ได้รับบริการที่ตรงตามความต้องการของเขา และเกิดความสะดวกสบาย ราบรื่น และก็สะท้อนในความเป็นตัวตนของเขา ว่าแบรนด์นี้เนี่ยหมายถึงตัวเขาเอง ซึ่งความประทับใจเหล่านี้เองเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเกิดความจงรักภักดีนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะย้ายแบรนด์ไปสู่แบรนด์อื่นเนี่ยก็ได้ยากมากขึ้น เปรียบเทียบกับทางทำ CRM เนี่ยเขาก็มองว่าอาจจะใครๆก็สามารถจะทำได้ CRM นะครับ ก็คือเรื่องของการสร้าง personalization หรือ customization สินค้าตามความต้องการของลูกค้า แต่การสร้างความประทับใจสิ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเราทำ CEM แล้วเราก็จะขยับถัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ เรียกว่าการทำ CE หรือ Customer Engagement คราวนี้แหละเป็นอะไรที่ยากมากยิ่งขึ้น การสร้างความผูกพัน เขาเรียกว่าอารมณ์เหนือเหตุผลละ ทำอย่างไรให้มีความรู้สึกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความผูกพันได้ และสามารถที่จะไปบอกต่อหรือแนะนำ ซึ่งจะกลายเป็นสุดยอดของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ลูกค้าเองจะมีความรู้สึกว่าเขาคือเจ้าของแบรนด์ละ เขาได้รับประสบการณ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง ได้รับสินค้าที่ดีอยู่แล้ว ประสบการณ์ก็ดีอยู่แล้ว โอกาสที่เขาจะ ย้ายแบรนด์เนี่ยก็จะยากมากยิ่งขึ้น และหนำซ้ำเขาก็จะช่วยป้องกันแบรนด์ของคุณเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำต่อหรือว่าถ้าใครมีใครมีวิจารณ์ในแบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยในการที่จะตอบคำถาม แนะนำต่อช่วยในการบ่งบอกว่าเอ้ยแบรนด์ของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไร จาก สาม ขั้นตอนนี้ CRM CEM CE เราก็สามารถที่จะนำเอากลยุทธ์การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าไปสู่ความผูกพัน แล้วก็เกิดความไว้วางใจ จุดนี้เองผมเชื่อว่า บริษัทหรือองค์กรหรือผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะได้ลูกค้าสร้างรายได้และกำไรได้อย่างยั่งยืน โอกาสหน้าผมก็จะมาเจาะลึก ในแต่ละกลยุทธ์ว่าธุรกิจสามารถจะนำไปใช้ได้อย่างไรบ้าง รวมไปถึงการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างเหมาะสม เพื่อที่จะทำให้องค์กรเราสามารถที่จะปรับตัว แล้วก็สามารถจะตอบสนองความต้องการของลูกค้า แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้